นี่คือห้องน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทย สวยมาก
ใช่ อันนี้ชวนหนูเอง
นี่คือห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำที่อยู่ในปั๊มนะคะ ห้องน้ำที่อยู่ในปั๊มนะคะ สวยมากค่ะ ติดแอร์นะคะ ติดแอร์
ใช่ค่ะเมื่อกี้ขับรถอยู่
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำสวยมากค่ะ ห้องน้ำในปั๊มนะคะ บอกเลยว่านี่คือห้องน้ำในปั๊มนะคะ นี่เลยนะคะ ยังกับห้องน้ำโรงแรมเลยค่ะ สวยไหม ห้องน้ำที่อยู่ในปั๊มนะคะ ปั๊มเอสโซนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ถนนบ้านบึงชลบุรีค่ะ
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมีคนโทรบอกว่า
นี่เลยนะคะ ขอย้ำอีกทีว่านี่คือห้องน้ำนะคะ ทุกคน มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ ติดแอร์นะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือทางออกของห้องน้ำนะคะ อะไรคะ นี่ นี่นะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ